สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Official Pilot นั่นเอง กับเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ ถูกต้องทุกคน คือเขาปล่อยมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่
เรามีนัดกองกันวันจันทร์
เออ
เราก็เลยใส่ไปใน line up เลย
ใช่ แต่ว่ามันด่วนมันเร่งมากทุกคน เพราะว่าเราถ่ายปุ๊บเดี๋ยวคืนนี้เราต้องลงแล้ว
ใช่
ก็เลยตอนนี้มีสองหน่อเท่านั้นที่
ใช่
ประจำการอยู่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบทำให้ทุกคนได้ดูตามนัดหมายนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราก็รอคอยกันอยู่
ฉันนะแอบเกาะขอบรอดูว่าเขาบอกว่าอะไรนะ อยู่จะ
ไตรมาส
ไตรมาสแรกแน่นอน ฉันก็แบบเมื่อไหร่วะ ทุกคนสุดท้ายของไตรมาสแรกที่แท้
ก็คือ Official Pilot
มาแล้วมาแล้ว
นะคะ มีความยาวประมาณหนึ่ง
เออฉันยังไม่รู้ว่ายาวเท่าไหน
มีเคยประมาณแบบเกือบเกือบ8-9 นาทีประมาณนี้ใช่ไหม
อุ๊ย จุกอกนะจุกอก
นะน่าจะประมาณนั้นทุกคน
สองนาที
2 นาที
มึงหลอกลวง fake news เหรอ
เพราะวันนี้วันที่ 1 เมษายน
April Fool
April Fool Day
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค
ไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้าเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ตื่นเต้นนะอุ๊ยเกือบ9 นาทีจริง
ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่จรัญไปพาทายาทของเรากลับมาเขาคือความหวังเดียว
พี่ซีเป็น
ของอัศวะเทวาทิต
ขี่ม้าเท่
ภารกิจตามหารัชทายาทของเรา
โอ้โหฉันสูงมากเอาไหม
หล่อมากใส่แว่นหล่อมาก
เอาไหม
วาดเขาออกมาจากความคิดเหรอ
อุ้ย
ถึงเวลาแล้วจรัญ
โอ้ยอันนี้
ไปตามคณินกลับมาเดี๋ยวนี้
เขาเท่จังอันหนิงก็เท่
ของอร่อยมาแล้วนิน
อุ้ยพี่แท่ง
พ่อ
ข้าวซอยเป็นอาหารของคนเอมารีนะ
นินบอกแล้วไง ว่าข้าวซอยเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนไทยด้วย พ่อก็พูดอย่างนี้ตลอดอะอะไรอะไรก็เอมารี
เอมารีเป็นบ้านเกิดของนินนะ
So boring.
งั้นนี่ไปซ้อมก่อนนะพ่อ พรุ่งนี้กี่โมงดีมึง
9 โมง
ได้
เออมึง ช่วงนี้มีคนตามมึงอยู่ปะ
ก็มีบ้างนะมึง กูไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใครวะ
เจ้ามหาชีวิตรับสั่งให้ผมมาที่นี่เพื่อพาท่านชายกลับไป
แต่เขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ท่านชายต้องกลับเข้าไปแข่งขันในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาทิน
และผมจะบอกเขายังไงว่าเขาไม่ใช่ลูกผม
ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
โอ้
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีเวลา
อุ้ย
อุกอาจมาก โอ้โหพี่ซีเท่
อุ้ย
เป็นองครักษ์นะ ระวัง
อุ้ยคุณพ่อ พ่ออย่าตายคุณพ่ออย่าตายนะ คุณพ่อตายได้ไหมอะ
น่าจะปลอดภัยแล้ว ฝ่าบาทต้องไปกับกระหม่อมเพื่อความปลอดภัยของพระองค์เอง
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกคุณซะหน่อย
สายเลือดของฝ่าบาทเกี่ยวข้องโดยตรง เสด็จกลับที่อเมริกากระหม่อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดูแลปกป้องฝ่าบาทอย่างดีที่สุด
ชอบอะ เอ็มมารี โห มิวน่ารักมากเลย
อุ้ย เป็นคุณชายเนาะ
ชีวิตกูเนี่ย
ทางนี้กระหม่อม
โอ้โหวะ คุณรอด้วยสิ
เอ็นดู
อุ้ย น่ารัก
อึ้งอะไรขนาดนั้นนะคุณ
วาระสำคัญของเอมาลีได้มาถึงแล้ว เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้ ทั้งสามตระกูลส่งทายาทและทีม มาร่วมพระราชประเพณีฟันดาบเพื่อคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ ผู้ชงที่สุด
อุ้ย
รวิทย์เมธา และสุดท้ายอัศวเทวาทิน ทายาทของเราจะเข้าแข่งขันด้วย นี่คือทายาทของเราคณินอัศวเทวาทิน
ทุกคนดูแบบ
แกเป็นใคร
เออมาได้ยังไง
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใคร
ว้าว
ว้าว
กระหม่อมรู้ตัวดี ได้ข่าวว่าเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเหรอ แต่สำหรับที่นี่ก็คงเป็นได้แค่เด็กฝึกหัดดาบเท่านั้นแหละ
โอ้ ก็ไม่แน่หรอกนะ
เอาละ รอดูเลย
คุณซันนี่ โอ้
โอ้ย
ย
เป็นไรไหมกระหม่อม
ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยวะ
กระหม่อมเข้าใจความรู้สึกฝ่าบาทดี
ความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่คนเดียว คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก
ใครบอกว่าฝ่าบาทอยู่คนเดียว กระหม่อมจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้มาเข้าร่วมทีม
ขอประทานอภัยฝ่าบาท กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น
เนี่ยเหรอ คนที่สัญญาว่าจะปกป้อง คนที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้าง
อุ้ยงอน
ใจร้ายว่ะ
อุ้ย
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน
ชอบมากทุกอย่างมันอาระอารัง
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวะ
เลิศ
คือหน้าที่ของคุณ
โอ้ย
ผมเพิ่งรู้ ว่ามันเป็นแค่คำโกหก ถ้าหลังจากนี้กระหม่อมทำเกินหน้าที่
อุ้ย
ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย
ฝึกกับองครักษ์ อ๋อ สองพี่น้องแต่องครักษ์
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
The Next Prince
หลังตรงกระหม่อม การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทด้วยความเสน่หา ก็เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้คุณฟันดาบเก่งแค่ไหน เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารักกันจริงๆ สร้างโมเมนต์หน่อยดีกว่า ห่างขนาดนั้นเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราคลั่งรักกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้คุณพ่อบ้านถ่ายให้ดีกว่า
คุณพ่อบ้าน
ลุกขึ้นมา ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มองหน้าผม ถ่ายเลยครับ เอาให้ดูรักกันมากๆเลยนะ
อย่างนี้ก็ดูรักกันมากแล้วมั้ง มากระหม่อม หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
เฮ้ยก็แสดงว่าภายในปีนี้เหรอ
ใช่
ซูน 2024นะ
ซูน 2024
เฮ้ย
อาจจะเป็น 31 ธันวา
อ๋อ
2024
เพราะว่าเราโดนแกงมาจากรอบนี้แล้วเหรอ
ไม่
ไม่พี่ออฟ
แต่ทุกคนจบแล้ว
ใช่เราเชื่อมั่นเราอยากดูมาก
ตัวอย่าง Official Pilot จบไปแล้ว
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วว่าฉันเขินเธอ
มึงมันดีมาก
อ่ะในเมื่อเราดูไปแล้วใช่ไหมขอบอกเลยนี่มันคือชีวิตจริงฉัน
อ่ะยังไง
ฉันเป็นองค์รัชทายาท
ยังไม่มีใครมาตามอีกเหรอ
แต่ยังไม่มีใครมาตาม
มึงต้องรีบแล้วนะ
มึงกูอ่ะ
ใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็ตามหา
เป็นองครักษ์รัชทายาท
ตัวพี่เต้ย กลับไปอยู่เมืองอะไรก็สักอย่าง
เมืองสักอย่างหนึ่งเมืองจินตนาการสักอย่างหนึ่ง
เออ รีบมาเอาไป
จะบอกว่าเรามีตราประจำตระกูล เราเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราคือรัชทายาทตัวจริง
อ่ะ ไหน
ไม่ได้เอามา ยังทำไม่ทัน
น่าเกลียดมาก
เธอแต่ดูแล้วมันเขินมาก
เอ้ย
เป็นแบบว่าคุณชายรัชทายาทกับองครักษ์ซึ่งมันเป็นแบ่บสิ่งที่เราแบบเคยดูตอนที่แบบเป็น
อ่าใช
fairy tale สมัยเด็กๆแต่เนี้ยมันแบบเป็นแบบ
อ่าใช่
ซีรีส์แบบเป็นแบบว่า live action ที่เราดูใช
ออกมาให้เราเห็นเลยจากจินตนาการ
่ และเป็นคู่ที่เรารัก
ใช่ทุกคนนี่คือแบบคิดถึงงานซีนุนิวมากเลยเนาะเออแล้วการที่แบบเห็นตั้งแต่เห็นว่าแบบจะมีซีรีส์คู่กันอีกครั้งหนึ่งก็คือรอคอยมากๆเนาะแล้วพอดูตัวแบบ
พี่ซีกับหนูนิว ใช่
pilot อะรู้สึกว่าแบบน่าสนใจมาก
น่าสนใจ
คืออยากดูซีรีส์เต็มแล้วอะตอนเนี้ย
เธอเข้มข้นมากอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ นักแสดงที่มาร่วม้ก็คือเบอร์ต้นๆอันหนิงนิรุตพี่แท่งต่างๆ
โอ ชั้นนำ พี่แท่ง
และฉันเชื่อว่าจะต้องม
ต้องมีอีกี
หลายๆ
อืม
นักแสดงหลาย ๆ ท่านที่มาร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ ใช่ใช่
นี่มันเพราะนี่มันเป็นแค่ pilot ไง
แค่ pilot
คือเรายังไม่ได้เจอตัวละครอื่น ๆ อีกมากมาย
อืม
หรืออย่างแบบตัว รัชทายาทที่จะมาช่วงชิงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นน้อง
ใช่
ๆ ที่เราเคยเห็นผลงานกันมาบ้างแล้ว
ใช่แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่เยอะเยอะมาก
เยอะมากจริง
แต่คิดว่าน่าจะมีอีกหลายตัวละครที่ น่าติดตามเพราะว่าต้องมีอีกว่าแบบใครที่จะมาแบบ
ใช่ นี่ว่าเส้นเรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้มันน่าจะมีหลายเส้นเรื่องต่างๆช่วงชิงบัลลังก์
อะไรแบบนี้หรือปะเออ มันดูแบบเป็นการช่วงชิงบัลลังก์อะไรเงี้ยเนาะมันดูจะต้องแบบมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วก็ต้องมีเส้นเรื่องที่แบบ
เนาะ แล้วแบบตามหาว่าทำไมเราถึงต้องได้ต้องไปอยู่ที่นู่นแล้วทำไมวันนี้
สุดส่วนนิดหน่อย เออ ทำไมอยู่ๆเราถึงกลายไปเป็น
คนธรรมดาเออแล้วกลับแบบ
องค์รัชทายาทจากสามัญชน่
ใช
อ่ะ
อย่างเงี้ย
มีความหลังยังไงเออน่าสนใจเพราะว่าเหมือนพี่แทงเขาพูดว่าเขาไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขาใช่ไหมเออ
น่าสนใจมากจริง ใช่ใช่ใช่ แล้วทำไมถึงมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนาะมันก็เลยรู้สึกน่าสนใจคือหนึ่งเลยคือทุกคน production ก็คือทำถึง และนี่แค่ pilot ทุกคนนึกออกปะ
ยังจึ้งเลยอะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวซีรีส์จริง มีสปอนเข้านู่นนี่นั่นลูกค้าเห็น pilot ปุ๊บ ประทับ
เฮ้ยฉันว่าลูกค้าก็คืออย่าพลาดเชียว
ใช
รีบ่เข้าเลยนะคะทุกคนนี่คือรู้สึกว่า ต้องได้ดียิ่งกว่านี้อีกขนาดเป็นตัว Pilot ยังทุกอย่างจัดเต็มมากเลยอะ
ใช่
เรารู้สึกว่าทั้งสถานที่
costume เนาะ makeup
costume เสื้อผ้าหน้าผม makeup คือแบบจัดเต็ม
เนาะ prop เพิบจากเต็มทุกคนนึกภาพออกมาแบบเวลาเราดูแบบอย่างเงี้ยเวลางานแบบเต้นรำมี
ใช่
prop เพิบอลังการ
อืมอืม
นี่ pilot ยังอลังการขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติว่านั้น่จะขนาดไหน
ใช โห ดูชุดน้องคณินของเรา
detail ของเรา
สุด ม้า
มา
ม้าแพง
เธอฉากขี่มาคือเท่มาก
นึกออกปะ พี่ซีเท่มาก
ฉากอยากรอดูฉากบูว่าแบบองครักษ์ต่อสู้เพื่อเธออะไรเงี้ย
อ่ะ ต้องมีแล้วเหตุผลอะไรที่เขาไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่นอันนี้ฉันก็อยากรู้มาก
ใช่ คือเป็น pilot ที่ hint เรื่องราวให้เรารู้สึกว่าอยากติดตามมาก
นะทิ้งหินเอาไว้ให้เออแบบน่าสนใจคืออยากรู้ว่าเอ้ยมันทำไมหรออะไรเงี้ยเนอะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เนาะ แล้วยิ่งแบบว่าพอแบบพี่ซีกับหนูนิวมาเล่นกันอะความเคมีของเขามันกลมกล่อมอยู่แล้วอะแล้วพอมาเป็นอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมมันยิ่งส่งเสริมกันเข้าไปอีกฉันเชื่อ่ว่าจะต้องเปรี้ยงปัง
เคมีเคใจดีมาก ใช่ ใช เท่มากแล้วด้วยความแบบคุณองครักษ์ก็คือขรึมขรึมนิ่งนิ่งดูแบบซึนซึนไม่แสดงออกมากนึกออกปะ
ขรึมขรึม อืม แต่ คุณหนูรัชทายาทเราก็คือดื้อซน
ดื้อ เป็นตัวดื้อมากแล้วแบบหนูนิวเล่นได้แบบน่ารักมากในความรู้สึกเราเนาะคืออย่างน้องเนี่ยแบบตอนนี้คือทั้งไปเป็นศิลปินเอยอะไรเอยแต่เราก็รู้สึกว่าการแสดงของน้องก็ยังแบบดีอยู่อะแบบมันน่าติดตามแล้วก็
ใช่ เนาะ และยิ่งเก่งขึ้นด้วย
เก่งขึ้นแล้วมีความแบบชอบเวลาที่บทเวลานุนิวได้แบบเหมือนพูดกับตัวเอง <laughs> อะไรแบบนั้นอะ
จริง
คือมันน่ารักอะแบบเออดูน่าเอ็นดูมากๆเลยอะเราก็แบบดีใจที่
ใช่
ได้เห็นน้องได้เล่นแบบมันถือว่าเหมือนเป็นฟอร์มใหญ่เหมือนกันนะ
จริง ฟอร์มใหญ่มาก
เออ
เธอ
จริงทุกคนชอบมากเลย
จริงฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นแล้วฉัน รออัปเดตข่าวสารของซีรีส์เรื่องนี้เลยว่า
ติดตามเลยเกาะขอบ
เป็นยังไงบ้างนะคะ ฉันเชื่อว่าแค่อึดใจเดียวเท่านั้น
จริงแล้วดูมันมีคู่รองไหม
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นเรียกว่าคู่รองได้ไหม แต่ว่ารู้สึกว่าโอ้เส้นเรื่องของสองคนนั้นก็
น่าสนใจ
น่าสนใจเหมือนแบบ
มีความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง
มีความสัมพันธ์ที่ก็ดูเป็นความลับ
ใช่
ประมาณ
ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ใช่แล้วแบบเฮ้ยแบบอาฉากที่แบบตัดออกมาแค่แบบเสี้ยวเดียวเราก็รู้สึกว่าอุ้ย
น่าสนใจ
น่าสนใจนะมีการแบบปิดต้งปิดตาเอยใดๆ
แล้วแบบเลยในฉากที่ ถ้ากระหม่อมขออนุญาตทำเกินหน้าที่
แล้วก็มีตัวอย่างของการทำเกินหน้าที่เลย
โอ้ย
วาดลงวาดรูปในห้องนอนขอร้อง แรงมากนะ
เธอฉันตื่นเต้นละ
วาดรูปแบบใดอะพี่เต้ย
ไม่รู้
ถอดเสื้อทำไมอะไม่ไหวนะ อยากรู้เนื้อเรื่องเต็มๆเลย
ใช่
คือรู้สึกว่าสองคนมันแบบเคมีเข้ากัน แล้วมันมีความแบบดื้อมีความแบบนิ่งๆซึนๆแล้วแบบ
แล้วต้องแบบว่าข้างรักกันสุดๆแน่นอน
มันเข้ามาข้างรักกันนี่มันจะต้องแบบ
อยู่ไม่ได้นั่งไม่ติด
เขินแน่นอนพวกเราจะต้องแบบเกรงแก้มแตก
ใช่
แน่นอนนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นชีวิตจริงของฉันนะ
เฮ้ยมึงละเมอ รอให้คนมาตามหาก่อนแล้วค่อยพูด
ไม่มีใครตามหาเลย
เขาลืมเราแล้ว
เขาลืมไปแล้ว
เออ
โถ
นะ ก็เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนแล้วก็านทุกภาคส่วนเลยเนาะคือแบบมันทำออกมาขนาดนี้แล้วอะเรารอดูตอนที่มันแบบจัดเต็มเต็มรูปแบบ
ทีมง แบบเป็นแบบซีรีส์สมบูรณ์แบบ
ใช่รอ official ด้วยรอตอนแบบ official teaser อะไรอย่างเงี้ยก่อนซีรีส์จะมาเนาะเราว่ามันจะต้องสร้างความว้าวให้เรามากกว่า
จริงแค่นี้เรารู้สึกตื่นเต้นมาก
ใช่ใช่เนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วก็ยังไงก็รอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ครับผมพวกเรา WatchWhy Channel ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ใช่แล้ว
และเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใครตามหาอยู่รีบมา
ใครตามหาอยู่มา
เมนบอกได้
เมนบอกได้ค่ะ